จะยิงมึงทุกนัดที่มีเลย อ้าวแล้วอีกคนนึงหายไปไหนอะ เขาวงกตพังแล้ว อ้าว อีกคนนึงอะ อย่าบอกนะว่า โอ้ เราเสียกองกำลังไปอีกหนึ่งแล้ว ไม่จริง โอ้โห เหลือแค่สามคนแล้วอ่ะ แล้วอะไรอีกกันเนี่ย เฮ้ย ทุกคนหายไปไหนหมดอ่ะ อ๋อ อยู่นี่ โอ้โห อีกคนนึงอ่ะ โอ้ย เพลง ทำไมเพลงมันบิ้วยัง ไอปีศาจนั้นมันยังอยู่บนเกาะนี้นะ โอ้ย อีกคนนึงอยู่ไหน มันบอกให้หา หาคน ก่อนที่จะสายเกินไป แล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ย หาไม่เจอหรอกมันมืด เช้าแล้ว เราต้องทำไงต่อวะเนี่ย อ้าวเหลือผมคนเดียว ตอนนี้ ตอนนี้ก็เหลือเดอะล็อกคนเดียวแล้วนะจ๊ะ แล้วจะทำไงต่อเนี่ย เอ้ย แอปเปิลหน้าวีกโอ เหลือพิซซ่าแล้วแหละงั้นนะ ผมจะตาย ไม่น่ากินแอปเปิลเลย แล้วถ้ากินพิซซ่าล่ะ เราต้องทำไงต่อวะเนี่ย อันนี้เขาวงกต อะไรอะ บันทึกการยิงค่ายสาม คืออะไรวะ โอ้ย มันให้เราหาอะไรอีกเนี่ย เออ มันให้เราหาอะไรอ่ะ อ๋อ หาไม้ ได้แค่หนึ่งอัน มองตามพื้นให้ดีๆนะ ได้สองแล้ว เหลืออันสุดท้าย อันสุดท้ายมันอยู่หน้าถ้ำอ่ะ มันมืดนี่แหละ มันเลยเป็นอุปสรรคแล้วนะ อืม ขึ้นมาบนเขาอีกแล้ว นั่นไงเจอหน้าถ้ำแล้ว แต่ไม่ใช่อันนี้ <laughs> ไม่ใช่ถ้ำนี้ อีกอันนึง อีกอันเดียว อันสุดท้ายเอง นี่ไง เจอแล้ว โอเค โอเค เราเก็บได้สามอันแล้วทำไงต่อ โอ้ คิดว่าจะทำแพให้ตายเถิด มาก่อไฟ โอ้ยมันมา โอ้ยมันทำอะไรเอ้ยมันเผาป่า โอ้ย โอ้โห โอ้โห โอเค กดรีพาวไม่ได้ อะไรอะตายเลย โอ้โห เล่นมาตั้งนาน ก็โอเคนะท่านผู้ชม สำหรับ เอ่อ การขึ้นเครื่องบินในครั้งนี้ แล้วก็ไปติดเกาะ แล้วก็อะไรมั่วหมดเลยนะครับผม เราก็ไม่สามารถเอาชีวิตรอดด้วยตัวคนเดียวได้นะครับ โอเค ถ้าใครชอบ แมปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจกันในการทำคลิปต่อไปของช่องเรานะฮะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นเกมแล้วฝากตามด้วยฮะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม